ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า วิภังคสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องสัมมาทิฏฐิ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไร คือความรู้ในทุกข์ ความรู้ในทุกขสมุทัย เหตุเกิดทุกข์ ความรู้ใน ทุกขานิโรธความดับทุกข์ ความรู้ใน ทุกข นิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี้เรียกว่า สัมมาทิฏฐิ ข้อความเหล่านี้มาใน พระสูตรสังยุตตนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ สิบเก้า ข้อที่แปดหน้าที่สิบ พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา ได้รู้ คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ในการนำมาไปประพฤติปฏิบัติ อาตมาภาพขออนุญาตพอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ประพฤติปฏิบัติธรรมดีแล้วจะมีความสุขมีความเจริญเจริญพร